เอาเลยครับสวัสดีผู้ชมนะครับผม vatanabe กลับมาพบอีกครั้งในนิยายวายเรื่องสตอล์กเกอร์คนนั้นกลายเป็นแฟนผมโดยคุณผู้เขียนแคทลีนตอนที่ 11 นะครับถ้าใครสนใจหนังสือหรือว่าอีบุ๊กของนิยายเรื่องนี้ก็ลองติดต่อสอบถามคุณผู้เขียนไปได้เลยนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนะเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนั้นไปฟังกันเลยครับ ตอนสตอล์กเกอร์เศรษฐี รีบกลับบ้านกันเถอะ พี่ซื้อของมาเยอะแยะเลย มีข้าวเย็นแล้วด้วย เป็นไงล่ะพี่อากิทำดีไหมครับน้องจีน มาถึงที่บ้านจิรายุก็ได้เห็นข้าวของมากมายจริงๆแค่มองไปที่ระเบียงบ้านก็เห็นราวที่เต็มไปด้วยเสื้อผ้าที่ตากอยู่นับสิบชุด เจ้าของห้องจึงเดินเข้าไปใกล้เพื่อสำรวจดู เสื้อผ้าพวกนั้นไม่ใช่แบรนด์หรู high-end แต่ก็จัดว่าเป็นแบรนด์ราคาสูงตัวละหลายพันบาทอยู่เหมือนกัน กระทั่งกางเกงในก็เป็นแบรนด์นอกพี่อากินี่ถ้าจะเป็นลูกคุณหนูจริงๆฮะ จิรายุลองนับจำนวนดูก็ตกใจเพราะพี่เขาเล่นซื้อมาเกือบ30ชุด กางเกงในก็เป็น10ตัว นี่กะว่าใส่ไม่ต้องซักได้ทั้งเดือนเลยมั้ง นี่มันเยอะกว่าเสื้อผ้าที่เขามีทั้งตู้ตอนนี้ซะอีกมองสำรวจอีกครู่ไม่นานคิ้วเรียวก็ต้องกระตุกขมวดเข้าหากัน ไม่มีชุดนอน ทำไมไม่ซื้อชุดนอนมาด้วย พี่อากิซื้อเสื้อผ้ามาเยอะขนาดนี้นี่กะอยู่นานเลยเหรอ ก็จะอยู่จนกว่าเธอจะรับพี่เป็นแฟน ใบหน้าขาวใสขึ้นริ้วสีชมพูแต่มันไม่ได้มีแค่ความเขินเท่านั้นที่ทำให้หน้าเขาแดง มันมีความโกรธอยู่ในนั้น คิดจะอยู่ห้องเขานานขนาดนั้นถามเจ้าของห้องบ้างหรือยังไอ้คุณหนูลูกครึ่งญี่ปุ่น และทำไมไม่ซื้อชุดนอนมาด้วย เจ้าของห้องถามเสียงเข้ม ก็ไม่ได้ใส่จะซื้อมาทำให้เปลืองเงินล่ะ ถึงพี่จะเป็นลูกคนรวยก็รู้จักใช้เงินนะ รู้จักใช้เงินอะไรเล่าถ้ารู้จักใช้จริงทำไมไม่เอาเสื้อผ้ามาด้วย มาซื้อใหม่ยกตู้เสื้อผ้าขนาดนี้เรียกว่าใช้เงินเป็นเหรอ น้องจีนมาดูนี่เร็ว พี่ซื้อของกินมาเต็มตู้เลยนะ ชายหนุ่มรุ่นพี่ร่างล่ำกวักมือเรียกเจ้าของห้องไปดูตู้เย็นที่เปิดประตูรอไว้ จิรายุจึงเดินไปดูก็เห็นทั้งอาหารสดผักผลไม้เต็มตู้เย็นก็ยิ่งแปลกใจ พี่ซื้อของสดมาเยอะขนาดนี้นี่ทำอาหารเป็นเหรอ ไม่เป็น เอ้า แล้วซื้อมาทำไมเยอะแยะ ก็เผื่อให้เธอทำให้พี่กินไง หา ทำไมผมต้องทำให้กินด้วยอ่ะ และที่สำคัญผมทำอาหารไม่เป็น งั้นก็กินผลไม้ไปแล้วกันนะ เอ้า แล้วพวกของสดพวกนี้ล่ะ ก็ทำเท่าที่ทำได้ ที่เหลือถ้าเสียก็ทิ้งไป แล้วบอกใช้เงินเป็น แค่นี้ก็สิ้นเปลืองไปขนาดไหน ก็พี่ไม่รู้นี่ว่าเธอทำอาหารไม่เป็นน่ะ ก็แล้วทำไมไม่ถามก่อนเล่า อยากเซอร์ไพรส์ คิดว่าเธอจะดีใจ เอาอะไรมาคิดว่าผมทำอาหารได้ ก็เห็นเธอน่ารัก คนน่ารักน่าจะทำอาหารเป็นนี่นะ เหตุผลว่าอะไรเนี่ย นี่โอ้โออย่าโกรธเลยนะ ไม่ได้โกรธแต่เสียดายเงินแทนน่ะ ไม่เป็นไร พี่ลูกคนรวย ถึงเป็นลูกคนรวย ถ้าใช้เงินไม่คิดหน้าคิดหลังแบบนี้ก็หมดได้นะ โอ้ เธอเป็นห่วงพี่เหรอเนี่ย แถมยังเป็นห่วงถึงอนาคตพี่อีก เห็นไหมล่ะเธอน่ารักจริงๆด้วย พี่คิดว่าไม่ผิดเลย พ่อแม่พี่ต้องดีใจแน่ที่ได้ลูกสะใภ้แบบเนี้ย รอยยิ้มโชว์ฟันขาวปรากฏบนหน้าเข้มอีกครั้ง จิรายุสมองเบลอไปเลยไม่ได้ยินคำพูดของคนโตกว่า พี่มึงช่วยคุยเรื่องเดียวกับกูหน่อยได้ไหม แล้วพี่มึงจะหยอดกูทุกดอกแบบนี้ไม่ได้นะ แรกๆก็เขินอยู่แต่ตอนนี้เริ่มไม่ละปวดหัว เอาเถอะ แล้วเย็นนี้จะกินอะไร อย่าบอกนะว่าให้ผมทำ ไม่ใช่สิ วันนี้เธอบอกว่าเลิกเย็นพี่ก็เลยโทรไปสั่งอาหารมาให้แล้ว แค่อุ่นอีกทีก็กินได้เลย โอเค ก็ยังรู้จักทำอะไรเหมือนผู้เหมือนคนเขาอยู่บ้างนะ เธอนั่งเลยนะ เดี๋ยวพี่อุ่นให้ หลังจากนั้นแขกไม่ได้รับเชิญเลยบริการเจ้าของเต็มที่ เพื่อให้เธออารมณ์ดีขึ้นมาบ้าง ชีวิตของหนุ่มพนักงานออฟฟิศที่จืดชืดก็มีรสชาติขึ้นมาทันที เพราะมีลูกคนรวยมาอยู่ด้วย อากิระอยู่เป็นสีสันให้จิรายุปวดหัวแบบนั้นได้2 วัน เจ้าของห้องก็ได้รับข้อความจากรูเมทลูกครึ่งญี่ปุ่นขณะที่ตัวเองนั่งทำงานอยู่ในออฟฟิศ ตึ๊ก พี่ต้องกลับบ้านก่อนนะที่บ้านมีเรื่อง แม่เพิ่งโทรมาตาม ไว้จัดการธุระเสร็จแล้วจะรีบกลับมาอยู่กับเธอนะ ครับครับ มีเรื่องก็รีบกลับเถอะ ขอให้ทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ จิรายุตอบกลับไปตามมารยาทแต่ในใจก็มีประโยคต่อท้ายที่ไม่ได้พิมพ์ไปคือ ไม่ต้องกลับมาอยู่กับผมแล้วก็ได้นะ ความวุ่นวายปวดหัวจะได้หายไปจากห้องสักที หลายวันมานี่ทำเอาเขาต้องนวดขมับตัวเองไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้ง ถึงจะรู้สึกแปลกๆไปนิดที่วันนี้ไม่มีคนรอรับกลับบ้านอย่าง2 วันที่ผ่านมา แต่จิรายุก็กลับมาถึงคอนโดด้วยความโล่งใจ เลือกอาหารมื้อค่ำเองอย่างเงียบสงบ ไม่ต้องตอบคำถามว่าชอบกินอะไร ชอบรสชาติแบบไหน กินอันนี้หรือเปล่า เรียกได้ว่าตอนที่อากิระอยู่น่ะเขาตอบคำถามจนมึนหัวตึบ กินข้าวเสร็จก็ล้างจานแค่ชุดเดียว ไม่ต้องล้างของใครอีกคนด้วย ที่ผ่านมาอากิระจัดการอาหารให้เขาเลยต้องอาสาล้างจานทั้งหมดเป็นการตอบแทน นั่งดูหนังก็เอนตัวนอนเหยียดขายาวไปกับโซฟาได้ ไม่ต้องเกรงใจคนนั่งดูข้างๆ และไม่ต้องคอยระวังมือปลาหมึกที่คิดแต่จะหาโอกาสอยู่ทุกนาที อาบน้ำเสร็จเตรียมตัวเข้านอนโดยไม่ต้องกังวลว่าจะมีภาพอุจจาตารออยู่ที่เตียง เพราะใครบางคนที่ชอบนอนเปลือยกาย อวดมังกรใหญ่ไม่อายผีสางเทวดา แถมยังชอบเอามังกรมาจิ้มก้นเขาเวลานอนกอดจากทางด้านหลังอีก ที่สำคัญเขาสบายหูมากที่ไม่ต้องคอยฟังคำพูดล่อลวงหาที่พักพิงให้มังกรใหญ่อยู่เรื่อย มังกรอยากเข้าไปนอนอุ่นในถ้ำวาซาน เออกูรู้แล้วล่ะนะแต่กูไม่ให้เข้าเว้ย ช่างเป็นคืนที่เขาสามารถนอนหลับได้อย่างสบายใจจริงๆ ใบหน้าขาวใสยิ้มกับตัวเองถอนหายใจเบาๆอย่างโล่งใจกำลังจะเอื้อมมือไปปิดไฟหัวเตียง แต่ก็แวะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเช็คข้อความก่อนนอนสักทีนึง ข้อความจากอากิระยังคงเป็นประโยคเดิมที่เขาได้รับเมื่อกลางวัน ไม่มีข้อความอื่นเพิ่มเติม นี่จะไม่บอกความคืบหน้าหน่อยหรือว่าเรื่องที่บ้านจัดการไปถึงไหนแล้ว จิรายุใช้ชีวิตอยู่กับความเงียบสงบได้ไป2 วันก็เริ่มรู้สึกแปลกๆตอนเย็นจิรายุกลับจากทำงานตั้งแต่อากิระไม่อยู่ชายหนุ่มก็ไม่ค่อยมีกระจิตกระใจจะทำงาน แม้งานจะเยอะแต่ก็ไม่อยากทำโอที รีบกลับบ้านเหมือนรอลุ้นว่าจะได้เจอใครบางคนรออยู่ที่ห้องหรือเปล่า แต่พอเปิดประตูห้องเข้าไปพบกับความเงียบสงัดภายในคอนโดของตัวเอง ความเหงาจู่โจมเข้ามาอย่างรวดเร็วจนเจ้าของห้องตั้งตัวแทบไม่ติด ห้องเงียบจัง ตั้งแต่อากิระมาอยู่ด้วยห้องคอนโดขนาด35ตารางเมตรจะมีเสียงเรียกเธอเธอแทบจะตลอดเวลา แม้ตอนถูกเรียกจะรู้สึกปวดหัวแต่มันก็มีความอบอุ่นอยู่ในนั้น การมีคนอีกคนอยู่ข้างๆคอยดูแลเอาใจใส่ความรู้สึก มันก็เป็นเรื่องดีไม่ใช่น้อย จิรายุเลยอดคิดถึงเวลาที่อากิระอยู่ด้วยไม่ได้ที่บ้านมีเรื่องนี่ไม่รู้ว่าเรื่องอะไรหวังว่าคงจะไม่ร้ายแรงมากหรอกนะ พอชายหนุ่มเชื้อสายไทยจีนคิดมาถึงตรงนี้ก็ทำให้เขาเพิ่งนึกขึ้นได้ว่าเขาไม่รู้อะไรเกี่ยวกับหนุ่มลูกครึ่งญี่ปุ่นเลยนอกจากพ่อรวยและอากิระทำธุรกิจเล็กๆและธุรกิจเล็กๆที่ว่านั่นมันคืออะไร ร้านกาแฟเหรอ มือขาวเนียนจึงหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาพิมพ์ชื่อและนามสกุลเต็มๆลง Search Engine เดี๋ยวนี้หาข้อมูลใครก็หาง่ายแค่พิมพ์ชื่อเข้าไปอินเทอร์เน็ตก็หาข้อมูลมาให้หมดแล้ว ผลการ search ชื่อที่แสดงออกมาภายในไม่กี่วินาทีก็ทำให้จิรายุถึงขั้นช็อกไปเลย เชี่ย พี่อากิระเป็นเจ้าของตลาดซีฟู้ด ธุรกิจเล็กๆที่อากิระบอกวันนั้นก็คือ ตลาดซีฟู้ดที่พวกเขาได้เจอกัน ตลาดนั้นแม้จะไม่ได้ใหญ่แต่ก็เป็นที่นิยมมากคนแน่นทุกวันเรียกได้ว่าทำเงินในแต่ละวันคือมหาศาล ดวงตากลมโตหรี่ลงนิดนึง ข้อมูลในอินเทอร์เน็ตเชื่อไม่ได้ทั้งหมดต้องหารูปมายืนยันเป็นหลักฐานด้วยว่า ใช่คนเดียวกันจริงหรือเปล่า ชายหนุ่มจึงถ่ายโทรศัพท์หารูปดูเพื่อความมั่นใจ แล้วก็ได้เห็นอากิระในชุดสูทเรียบร้อยยืนถ่ายรูปออกข่าวในวันเปิดงาน พอแต่งตัวเรียบร้อยหนุ่มลูกครึ่งญี่ปุ่นนอกจากจะดูเป็นผู้เป็นคนแล้วยังหล่อมากอีกด้วย เป็น Mister Dark Tall and Handsome ที่น่าหลงใหลจริงๆตอน สตอล์กเกอร์เชื่อฟังเมีย เชี่ยพี่อากิเป็นเจ้าของตลาดซีฟู้ด มีหน้าละวันนั้นถึงได้รู้เรื่องกล้องวงจรปิดอย่างดี แถมยังสั่งการกับรปภ.ได้ชัดเจนตอนนั้นเขาไม่ได้นึกสังเกตเลยสักนิดตากลมโตเลื่อนไปดูผลการค้นหาอันอื่นก็เห็นข่าวคอนเสิร์ตริมหาดถึงได้รู้ว่าบริษัทของอากิระเป็นผู้จัดการเรื่องพื้นที่ พูดง่ายๆก็คือเป็นตัวตั้งตัวตีจัดคอนเสิร์ตนั้นขึ้นมาเอง มีหน้าล่ะถึงได้มีที่จอดรถส่วนตัวหน้างานแถมพาเขาเดินเข้าไปดูคอนเสิร์ตโดยที่เขาไม่ได้เสียเงินสักบาท ทำไมวันนั้นเขาถึงไม่เอะใจอะไรสักอย่างเลยว่าไอ้จีน และที่บ้านที่ว่ามีเรื่องนี่มันเป็นยังไงล่ะจิรายุเช็คข้อความอีกรอบก็ไม่เห็นมีข้อความเพิ่มเติมจากลูกครึ่งญี่ปุ่น ครั้งสุดท้ายก็คือวันที่บอกว่าจะกลับบ้านและจะกลับมาหาอีก กลับมาบ้าบออะไรล่ะแค่ข้อความง่ายๆก็ยังไม่ส่งมาเลย ไหนว่ารักจริง จะรอจนกว่าจะตกลงเป็นแฟนนี่มีธุระแค่ไม่กี่วันก็ลืมกันแล้วหรือไง ใบหน้าขาวใสตอนนี้มีริ้วสีชมพูสีหน้าบึ้งตึงแสดงอาการโกรธคนส่งข้อความที่หายไป กดโทรศัพท์ไปหาอากิระตั้งใจจะต่อว่าให้หนำใจทว่า พอปลายสายกดรับแล้วพูดทักทายเขาอย่างตื่นเต้น เธอโทรมาหาพี่เหรอ ยังไม่ทันที่เขาจะได้ตอบอะไรกลับไปกลับได้ยินเสียงจากบรรยากาศในสาย อากิระคะ พี่อยู่ที่ไหน บอกชื่อสถานที่มาเดี๋ยวนี้ จิรายุออกคำสั่งเสียงเรียบขาดเสียงทุ้มในสายตอบชื่อโรงแรมกลับมาทำเอาจิรายุผุดลุกพรวดขึ้นจากโซฟาทันที ความคุกรุ่นในใจมีแค่บางเบาในทีแรกกลับเพิ่มมากขึ้นจนเกือบจะเป็นไฟลุกท่วมหัว เอารายละเอียดมาด้วยว่าอยู่ห้องไหน เบอร์อะไร ปลายสายตอบกลับมาเสียงสั่น ทั้งยังพยายามถามว่าจะถามไปทำไมจิรายุไม่เพียงแต่ไม่ตอบแต่ยังให้คำสั่งใหม่ไปเพิ่มเติมอีกต่างหาก รออยู่ตรงนั้นเลยนะ ห้ามขยับไปไหนเด็ดขาด ผู้หญิงคนข้างๆด้วย ให้รออยู่ด้วยกัน จ้าจ้าอากิระรับคำอย่างดีไม่มีขัดใจโบราณว่าไว้เชื่อเมียแล้วชาติเจริญ จิรายุคว้ากุญแจรถแล้วรีบบึ่งไปโรงแรมในจังหวัดชลบุรีด้วยความร้อนใจ จากปกติเป็นคนขับรถเรื่อยๆไม่ได้ชอบขับเร็วแต่เหตุการณ์ไม่ได้เปลี่ยนไปแล้ว วันนี้ชายหนุ่มเหยียบคันเร่งเพื่อเร่งความเร็วจนซิตี้คาร์คันเล็กนั้นเกือบจะสั่นตลอดเวลาที่ขับ และไปถึงที่หมายที่อยู่ต่างจังหวัดได้ภายในครึ่งชั่วโมง จิรายุก้าวฉับๆไปยังห้องอาหารจีนของโรงแรมด้วยความร้อนรน อารมณ์ในตอนนี้มีแต่ความกรุ่นโกรธจนเก็บเอาไว้ไม่อยู่ ไปถึงก็กวาดตามองหาผู้ชายที่ชื่ออากิระและพบว่านั่งอยู่ที่โต๊ะริมหน้าต่างที่ค่อนข้างปลีกวิเวกกว่าโต๊ะอื่น แถมยังมีวิวดีที่มองออกไปเห็นทั้งสวนและสระว่ายน้ำอีกด้วย บรรยากาศดีจริงนะ หน่อยที่เงียบหายไปนี่คือแอบมามีเดทนี่เหรอที่บ้านมีเรื่องอ่ะ ชายหนุ่มร่างบางก้าวเดินอย่างมุ่งมั่นไม่มีความหวาดกลัวจนไปหยุดอยู่หน้าโต๊ะของชายหนุ่มหญิงสาว น้องจีน อากิระร้องทักด้วยความตกใจเมื่อเห็นเต็มๆตาว่าใครมาหยุดยืนที่โต๊ะ รีบลุกขึ้นต้อนรับจริงอยู่ว่าน้องบอกให้รอแต่เขาไม่คิดว่าน้องจะมาเร็วขนาดนี้นั่งรถใครมากันล่ะนี่ พี่อากิมาทำอะไรที่นี่กับผู้หญิงคนนี้ครับแล้วเรื่องที่บ้านล่ะ ไหนบอกว่าจัดการเรียบร้อยแล้วจะรีบกลับไปอยู่กับผม จิรายุเอ่ยรวดเดียวเป็นประโยคยาวที่กินความหมายหลายอย่าง ทั้งบ่นอากิระตอกใส่หน้าผู้หญิงคนนั้นและบอกความสัมพันธ์ของตัวเองกับชายหนุ่มลูกครึ่งญี่ปุ่นไปด้วย คนถูกบ่นหน้าตาตื่นแล้วก็เปลี่ยนเป็นหงอยลงไปทันใดอุตส่าห์เชื่อฟังแต่ก็ยังโดนดุอยู่ดี จิรายุเห็นคนพี่ไม่ตอบโต้ก็ยิ่งโมโหหน้าหงอยๆนั่นไม่ช่วยชีวิตพี่อากิได้หรอกนะ ว่ายังไงครับ ไหนว่ามีธุระที่บ้านน่ะ หรือว่านี่ก็คือธุระที่บ้านด้วย พูดพลางมองที่ผู้หญิงที่นั่งฝั่งตรงข้ามอากิระด้วยหางตา คือ ก็ใช่อ่ะ นี่ก็เป็นธุระที่บ้านด้วย อากิระตอบเสียงอ่อย งั้นพี่อากิจะเลือกใคร พูดมาให้ชัดๆตรงนี้เลย พี่เลือกเธอ ไม่เอาคนอื่น คราวนี้อากิระตอบด้วยน้ำเสียงที่มั่นใจและมั่นคง งั้นก็จัดการให้เรียบร้อย พูดจบจิรายุก็เดินออกไปรออย่างอดทน ให้อากิระเคลียร์กับผู้หญิงคนนั้นให้เสร็จ เขาไม่ได้ตั้งใจจะมาระรานใคร แค่มาเคลียร์ให้ชัดๆว่าคนกลางจะเอายังไง ถ้าอากิระไม่เลือกเขา ก็จะได้รู้กันไปต่อหน้านี่แหละ เคลียร์กันแบบแมนๆไม่ต้องมาแง่งอนให้เสียเวลา จิรายุไม่ได้ยินว่าอากิระพูดอะไรกับผู้หญิงคนนั้น เห็นแต่ท่าทางพี่นอกพี่เทาของคนพี่ แล้วก็ท่าทางโกรธเคืองของผู้หญิงคนนั้นที่ย่ำเท้าเดินจากไป สักพักหนุ่มลูกครึ่งญี่ปุ่นก็เดินมาหาจิรายุที่ยืนหน้าตึงรออยู่ พี่มาหาเธอแล้วนะจ๊ะ น้องจีน อากิระพูดจาอย่างออดอ้อนยื่นมือออกมาหวังจะมากอด แต่เจ้าของร่างบอบบางเบี่ยงตัวหลบไม่ให้กอด ก็จะมาได้ หายไป2-3 วันจะต้องให้มาตามเนี่ยเหรอ ตกลงเรื่องที่บ้านก็คือเรื่องนี้ มาคุยกับผู้หญิงเนี่ยนะ ไม่ใช่อยู่แล้วสิ กลับบ้านกันจะเล่าให้ฟังให้หมดเลย คืนนี้เธอค้างกับพี่นะ ไม่ต้องกลับไปกรุงเทพหรอก พรุ่งนี้วันเสาร์ไม่ต้องทำงานไม่ใช่เหรอ แต่ไม่ได้เอาเสื้อผ้ามาเลย วางหูเมื่อกี้ก็รีบมาเลย <laughs> เธอรีบมาใส่ apostrophe s เลยใช่ไหมล่ะ ดีจัง พี่ดีใจมากเลยนะที่เธอหึงอะอากิระยิ้มหน้าบานชนิดที่ว่าหุบไม่ลง แม้อีกคนจะยังแง่งอนไม่ให้กอดอยู่ก็ไม่เป็นไร จิรายุเม้มปากแน่น พลาดโดนจับได้จนได้ แต่ก็ยังไม่อยากให้อีกคนรู้ไตว่าคิดถึงมากและหึงจนหน้ามืดตามัว เหยียบคันเร่งด้วยความเร็วเกินร้อย เพื่อมาให้ถึงที่นี่ภายในครึ่งชั่วโมง ใครบอกว่าหึงล่ะ ไม่ได้หึง แค่อยากมาเคลียร์ให้ชัดๆว่าจะเอายังไง บอกให้รอแต่เงียบหายมันคืออะไรอ่ะ ครับไม่หึงก็ไม่หึง น้องจีนไม่หึงพี่อากิเลยแม้แต่น้อยเดียว อากิระยอมเอออทุกอย่างด้วยใบหน้าแป้นแหลนน้องจีนว่ายังไงพี่อากิยอมหมด เพราะการกระทำมันบอกชัดทุกอย่างแล้ว มือหนาจับบ่าพาเดินไปที่จอดรถ แต่คนน้องเบี่ยงตัวออกก่อนจะพูด นี่จะกลับเลยเหรอ ผมหิวข้าวอ่ะ ยังไม่ได้กินอะไรเลย เมื่อกี้ความหึงหวงมันทำงานเลยลืมอาการหิว ตอนนี้เรื่องคลี่คลายแล้วกระเพาะพร้อมประท้วงทันที จะกินที่นี่เหรอ ได้จะกินอะไรล่ะสั่งเลย พี่เลี้ยงเองนะ อากิระพูดพลางจับบ่าบางให้เดินไปที่โต๊ะอาหาร คราวนี้จิรายุไม่เบี่ยงตัวหลบแล้วเพราะอีกคนรับปากจะเลี้ยง แถมนี่เป็นภัตตาคารจีนระดับโรงแรมเชียวนะ ได้โอกาสกินอาหารเหล่าชั้นเลิศแบบนี้ใครจะปล่อยหลุดมือไปแล้ว มันก็ต้องอย่างนั้นอยู่แล้วล่ะ จิรายุรับเมนูมาจากพนักงานเสิร์ฟตากลมโตมองรายการอาหาร แต่ไม่ได้ดูชื่ออาหารเลย มองแต่คอลัมน์ขวามือที่บอกตัวเลข จิรายุเลือกราคาก่อนแล้วค่อยมองชื่ออาหารว่ากินได้ไหม แต่ส่วนใหญ่ราคาสูงแบบนี้กินได้อยู่แล้วลาภปาก เอาพระกระโดดกำแพงครับ เป่าฮื้อน้ำแดง ไก่ดำตุ๋นยาจีน จิรายุหันไปสั่งกับพนักงานเสิร์ฟ เอางี้เลยเหรอ อากิระถามย้ำด้วยความประหลาดใจ ทำไมครับ ผมเหนื่อยอยากกินของบำรุงอ่ะไม่ได้เหรอ หรือพี่อากิจ่ายไม่ไหว ได้สิพี่ตามใจเธออยู่แล้ว ค่าอาหารแค่นี้จิบจิบ ก็ดีครับ จิรายุยิ้มบางๆให้มันรู้ว่าตรงนี้ใครใหญ่เอาเลยก็จบไปแล้วสำหรับตอนที่12นะครับเป็นไงกันบ้างตอนนี้ก็ หึงเขาซะไม่ค่อยออกอาการเท่าไหร่เลยนะ <laughs> ใครบอกหึงไม่ได้หึงสักหน่อยใช่ไหม ปากแข็งไปอีกนะยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้คุณนักเขียนแคทลีนด้วยนะครับเข้าไปคอมเมนต์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คุณนักเขียนกันด้วยนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนะถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ vatanabe ด้วยนะครับฝากติดตามตอนต่อไปด้วยนะ จิ๊บ
สวัสดีครับผม vatanabe ซักผ้ายัง ยัง กินข้าวยัง ยัง อาบน้ำยัง ยัง จะนอนยัง ยัง ดูคลิปยัง ยัง กดไลค์ยัง ยัง กด sub ยัง ยัง กดดิ่งยัง ยัง จะกดยัง ยัง เออไม่ต้องกด